สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.4 นะคะ แล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านค่ะ เช่นเดิมนะคะ มาเจอกันกับคุณครูพี่แอมในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ และเรายังอยู่ในเรื่องของสมบัติทางกายภาพของสสารนะคะ โดยหัวข้อที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ เด็กๆ ก็จะเป็นเรื่องของการนำความร้อนของวัสดุนะคะ ซึ่งเราจะมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลยค่ะจุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่ 1 ค่ะ เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายสมบัติด้านการนำความร้อนของวัสดุต่างๆ และยกตัวอย่างการนำวัสดุที่มีสมบัติด้านการนำความร้อนมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ข้อที่ 2 นักเรียนทดลองนะคะ สมบัติด้านการนำความร้อนของวัสดุต่างๆ และเปรียบเทียบสมบัติด้านการนำความร้อนของวัสดุต่างๆได้ค่ะ และข้อที่ 3 ค่ะ นักเรียนของเราจะต้องมีความรับผิดชอบนะคะ แล้วก็ส่งงานตรงเวลาด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูความหมายกันนะคะว่าการนำความร้อนของวัสดุคืออะไร สำหรับการนำความร้อนของวัสดุนะคะ เราก็จะพบว่าในชีวิตประจำวันของคนเรานะคะ ก็ยังข้องเกี่ยวกับเรื่องของการนำความร้อนของวัสดุก็เลยเป็นที่มาว่าวิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเรานั่นเองค่ะ ซึ่งในที่นี้นะคะ การนำความร้อนของวัสดุก็จะเป็นสมบัติของวัสดุที่พลังงานความร้อนสามารถถ่ายโอนผ่านวัสดุนี้ได้ เมื่อวัสดุได้รับความร้อนจากปลายด้านหนึ่ง ความร้อนก็จะถูกถ่ายโอนไปยังอีกปลายด้านหนึ่งค่ะ เราก็เลยนำสมบัติด้านการนำความร้อนของวัสดุมาจำแนกได้ออกเป็น2ประเภทด้วยกันค่ะ ทีนี้จากรูปภาพถามว่าทำไมต้องยกตัวอย่างกระทะด้วย เพราะว่ากระทะนะคะ ก็จะเป็นเครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์นะคะ ที่สามารถอธิบายเรื่องของการนำความร้อนของวัสดุได้ เพราะอะไร เรามาดูกันค่ะ เพราะสำหรับตัวกระทะเองนะคะ เด็กๆคะ ตัวกระทะในที่นี้จะทำมาจากวัสดุที่สามารถนำความร้อนได้ เราสามารถสังเกตตรงที่ว่าเวลาเราเอาไปตั้งบนแก๊สใช่ไหมคะ เปิดแก๊สตั้งไว้ปุ๊บ ความร้อนจากในส่วนของเชื้อเพลิงใช่ไหมคะ ก็จะสามารถผ่านเข้ามายังส่วนของตัวกระทะได้ แล้วก็ส่งผลทำให้อาหารที่อยู่ในกระทะสามารถได้รับความร้อนแล้วก็สุกเร็วด้วยนะคะ โดยจากวัสดุที่นำความร้อนข้างต้นเราจะเรียกว่าตัวนำความร้อนนั่นเองค่ะ ซึ่งมักจะนำความร้อนได้ดี และส่วนใหญ่ค่ะเด็กๆ มักจะทำมาจากโลหะ เช่น เหล็ก อลูมิเนียม เงิน ทอง หรือว่าทองแดงค่ะ เด็กๆสังเกตนะคะว่าถ้าอยู่ๆเราเอามือไปจับที่บริเวณตัวกระทะเลย เราก็จะรู้สึกเป็นไงคะ รู้สึกร้อนนั่นเองค่ะ เพราะว่าเป็นวัสดุที่นำความร้อนได้ แต่ในขณะเดียวกันบริเวณด้ามจับตรงนี้ค่ะเด็กๆ ด้ามจับนะคะ ในส่วนของกระทะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าจะต้องมีอะไรมาหุ้มอยู่ มันเป็นไปไม่ได้ที่อยู่ๆมันจะทำมาจากเหล็ก เพราะว่าถ้าทำมาจากเหล็กปุ๊บ เราเอามือไปจับแล้วเราเป็นไงคะ ใช่แล้วเราจะรู้สึกร้อน เพราะว่าเหล็กเนี่ยถือว่าเป็นวัสดุที่นำความร้อนได้ดีนะคะ ดังนั้นบริเวณจุดนี้ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เรามักจะใช้เป็นส่วนของอโลหะในการห่อหุ้ม เช่นอะไรบ้าง ผ้าก็ได้ บางคน อาจจะใช้ผ้าในการหยิบจับอาจจะใช้ผ้าในการรองใช่ไหมคะ เพื่อที่จะสามารถจับได้ง่ายแล้วก็ไม่ร้อนมือ หรืออาจจะใช้เป็นไม้ทำมาจากไม้ก็ได้ อาจจะทำมาจากยางก็ได้ พลาสติกหรือว่ากระเบื้องก็ได้นะคะ ดังนั้นบริเวณส่วนตรงนี้เราจะเรียกว่าวัสดุที่ไม่นำความร้อนนะคะ หรือเรียกอย่างเป็นทางการว่าฉนวนความร้อนก็คือเป็นวัสดุที่ความร้อนนั้นผ่านได้ไม่ดี หรือผ่านไม่ได้เลยนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะเลือกใช้เป็นอโลหะค่ะเด็กๆพอตอบได้นะคะ ทีนี้จากลักษณะดังกล่าวนะคะ เดี๋ยวครูพี่แอมก็จะมีคลิปการทดลองนะคะของเด็กๆในเรื่องของการนำความร้อนเนี่ยมาให้พวกเราดูด้วยนะคะ ลองดูแล้วก็เพื่อที่จะอธิบายได้นะคะ ว่าในส่วนของตัวนำความร้อนนะคะ กับฉนวนความร้อนเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เอาละค่ะ เชิญรับชมได้เลย
สวัสดีค่ะ ผมชื่อเด็กชายเจตพลนาคจันทร์ครับ
หนูชื่อเด็กหญิงจารุพัฒน์ทวีฉลาดค่ะ
ผมชื่อเด็กชายธนพงษ์ภักดีครับ วันนี้เราทำการทดลองเรื่องการนำความร้อนของวัสดุมาเริ่มมาอุปกรณ์กันเลยนะครับ ตะเกียงแอลกอฮอล์ที่กั้นลม ช้อน ตะเกียบ บิดแท่งแก้วคนสารครับ
หลอดพลาสติก เทียนไข ไฟแช็ก และน้ำเปล่า200 มิลลิลิตรครับ
งั้นเรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นนำน้ำมาต้มให้เดือดนะครับ แล้วนำไฟแช็กมาจุดเทียนไข แล้วหยด บนวัสดุทั้ง4ชนิดโดยมีระยะห่างเท่ากันครับ
ต่อไป นำวัตถุทั้ง 4 ชนิดลงในบีกเกอร์ ตั้งทิ้งไว้ 5 นาที แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันใหม่นะคะ
เฮ้ยครบแล้ว
เอ๊ะ ทำไมน้ำตาเทียนที่หยดอยู่บนช้อน มันถึงละลายแล้วทำไมวัตถุอีก 3 ชนิดถึงไม่ละลายล่ะ
เพราะช้อนเป็นโลหะซึ่งมีสมบัติในการนำความร้อน ไม่เชื่อลองจับดูสิ
โอ๊ย เอ้า แล้วมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง
งั้นเดี๋ยวเราจะสรุปให้ฟัง จากการทดลองพบว่าน้ำตาเทียนที่อยู่บนช้อน ละลายและเมื่อใช้มือสัมผัสพบว่าร้อน แต่น้ำตาเทียนที่อยู่บนตะเกียบหลอดแท่งแก้วคนสารไม่ละลาย และเมื่อใช้มือสัมผัสพบว่าไม่ร้อน จึงสรุปได้ว่า วัสดุ ที่เป็นโลหะมีสมบัติในการนำความร้อน ส่วนวัสดุอื่น เป็นอโลหะซึ่งไม่มีสมบัติในการนำความร้อน
สำหรับวันนี้เราทั้งสามคนก็จบการทดลองเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าทั้งสามคนจะทำการทดลองอีกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราทั้งสามคนก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆพอตอบได้ใช่ไหมคะว่าสมบัติในการนำความร้อนนะคะก็ได้แก่พวกของวัสดุประเภทโลหะนะคะส่วนประเภทอโลหะเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของฉนวนความร้อนได้ดีนะคะจากลักษณะดังกล่าวค่ะก็สามารถสรุปได้ว่าการนำความร้อนนะคะก็คือการส่งผ่านความร้อนจากจุดที่มีอุณหภูมิสูงกว่าไปยังจุดที่มีอุณหภูมิต่ำกว่ามีวัตถุเป็นตัวกลางโดยวัตถุก็จะอยู่กับที่แต่ความร้อนก็จะค่อยๆแผ่ไปตามวัตถุนั้นๆค่ะซึ่งเราสามารถใช้ประโยชน์ของการนำความร้อนมาใช้ในชีวิตประจำวันได้เช่นเราเลือกใช้อลูมิเนียมเหล็ก เหล็กกล้ามาทำภาชนะสำหรับใช้ทำอาหารโดยพบว่าวัสดุเหล่านี้เป็นยังไงคะ ใช่แล้วล่ะค่ะสามารถนำความร้อนได้ดีจึงสามารถถ่ายโอนความร้อนให้กับอาหารได้เร็วนั่นเองค่ะแต่สำหรับวัตถุที่ไม่นำความร้อนนะคะหรือว่านำความร้อนได้ไม่ดีหรือที่เราเรียกว่าฉนวนความร้อนเรามักจะใช้ในการป้องกันไม่ให้ความร้อนมาถูกมือของเราเช่นด้ามตะหลิวที่ทำด้วยไม้นะคะหม้อหุ้มที่มีฉนวนหุ้มหรือเลือกใช้กระป๋องสำหรับใส่อาหารนะคะหรือใช้ในการใช้ผ้าหนาๆนะคะในการห่มตัวเราเอาไว้นะคะเพื่อที่จะป้องกันในเรื่องของการสูญเสียความร้อนด้วย โดยจากลักษณะดังกล่าวเด็กๆก็พอตอบได้แล้วนะคะว่าการนำความร้อนมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็มีส่วนประกอบ2อย่างก็คือในส่วนของฉนวนความร้อนกับอะไรคะ กับในส่วนของตัวนำความร้อนนั่นเองนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก็จบกันไปแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ในเรื่องของสมบัติทางด้านกายภาพอีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับวันนี้ครูพี่แอมลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ